ช่วงนี้ยอดขายไม่ดีเราก็ต้องไปมูกันหน่อยที่บ้านชอบไหว้เซียนแปะมาถึงเราก็เอาชุดไหว้ข้างหน้าเข้าไปไหว้เซียนแปะข้างใน เตรียมคำขอเอาไว้ให้ดีพี่เขาก็จะพานำสวดพอเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะให้ยันกับรูปเรามา เก็บยันกับรูปเอาไว้ให้ดีเอาไว้ติดหน้าร้านหรือว่าพกใส่กระเป๋าได้หิ่งๆ เสร็จแล้วเราก็จะไปไหว้ศาลเจ้าพ่อปุนเถากง ตามประวัติเซียนแปะเป็นองค์ประทับร่างทรงของเจ้าพ่อปุนเถากง ในศาลก็จะมีให้ไหว้หลาย ๆ จุดก็ทำตามที่พี่พนักงานเขาบอก แม่ฉันก็นับธูปไปนับแล้วนับอีกไม่รู้ครบหรือยัง ศาลเจ้าพ่อสวยมาก ถ้าวันตรุษจีนมาถ่ายรูปนี่คือปังไม่ไหว ก็เดินตามแม่ไปเรื่อยไหว้ตรงนั้นไหว้ตรงนี้ ในบางจุดเขาไม่ให้ถ่ายรูปก็ดูแต่ข้างหน้าละกัน ก่อนกลับบ้านลุงที่ศาลบอกว่าให้มาลูบสะโพกปี่เซียะข้างหน้าศาล ขอการงานการเงินลูบเก้าครั้งใส่กระเป๋าแล้วก็จะรวย แม่บอกว่าเอาที่ผ่านมาลูบแค่สามครั้ง ก็เลยไม่ครบพิธีมาลูบใหม่ละกัน ขอโชคขอลาภเสร็จแล้วก็มาเดินช้อปปิ้งพร้อมป้าน้อย ของกินละลานตาไปหมดเลือกไม่ถูกเหมือนกัน โดยเฉพาะปลาสลิดมะกรูดมะนาวก็มาเลือกกันให้เพลินไปเลย ส่วนใหญ่เป็นขนมโบราณอย่างอันนี้เรียกว่าขนมกล่องไม้ขีดก็จะมีหลายไส้ให้เลือก ไส้สังขยาอร่อยไปลองดู เลือกเลือกหยิบหยิบให้ครบกล่อง ราคามิตรภาพปลากิมก็มา เมี่ยงคำก็มา อากาศร้อนนิดหน่อยแต่รับได้ มีกุ้ยช่ายเจ้าดัง ไส้เผือกเขาอร่อย แต่ทำไมไม่ขายแยก เดินจนเมื่อยกับข้าวเต็มมือป้าน้อยอยากกลับบ้านแล้ว วันนี้พอเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊าย